เก่าๆ เลย
ครับ สบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
มาพี่มาเฒ่ามา
เอฟซีคือเก่าคือเดิมเนาะ แต่ว่าอยู่ทางในและต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องเปลคือเก่า อ่ะ สบายดีป้าลุง
ป้าลุงไงลูก สบายดี
สวัสดีป้าลุงก่อน เออ น้องให้น้องกินน้ำเด้อ อ่ะ แบ่งให้น้องไป
แบ่งให้น้องอยู่ เอาแบ่งอยู่
คนสวยใส่ชุดแดง ใส่หมวกสีชมพูมาเนี่ย เออ นี่เด้ นี่แหละ
เออ
ตื่นนอนอยาก
ยิกยิก
ไอ้คนนี้บ่น่ะ
คนนี้ตุ๊กตาน้อยใส่เสื้อแดงมาเนี่ย
ตุ๊กตาหั่นนะ
ตุ๊กตาน้อย ตุ๊กตาบาร์บี้มาลูก
คนเห็น
ได้บ่ดี โอ้ เอ็งเสีย 40,000 กินนี่
เพิ่นมา
ตอนไล่อยู่เต็มกำมือกำมือ ลงหลายเข้าหลายเข้าแล้ว เออ
ได้แล้ว ได้แต่บ่ยาเนาะ หมิ่นกุ้งไก่
ไก่เด้อ จักหน่อย
ไปใช้ลูก
เขาตอบง่ายเป็นสักว่ะ
แซ่บบ่
ไม่
กินดีกว่า
ค่ะ คำเพื่อนเมียจวนน่ะ บอกไงเด้อ เด็ก
เออ เนี่ย
น่ะ
อนาคตเขาฮอดนะ
มื้อเก้าค่ำ
ไปบนเช้า
พอด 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 ใน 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 ใช่ล่ะ บ่เพลง เจ้าซื้อธูปล่ะ เจ้าไปจุดหรือยัง
ยัง
จุดได้แม่ มันสิค่ำได้
เลขยังเนี่ย
ซื้อธูปอีกเลย
ลาวบ่
ลงทุนซื้อธูปไปจุดอีกเลยบ่เลย
ลาวอ่ะ
ลาว
อันนี้จะเอาบนเอาล่างมานี่นะ
บนเอาล่างพ่อแม่เจ้าบ่ยอม อยากให้มื้อนั้นเนาะเพิ่นเนาะ
เทียนเฮ็ดที่เด็กก็บ่บอกลาวว่าบุญมีบุญมีด่าง
เอ้า เขาสิได้บอกว่านะ บอกกระเบิดหลายแล้วลูกเนาะ
โอ้ ผู้ขายเลขอะบ่ได้บอกนะ คือเอาบนล่างก็ไม่บอก
เฮ้ย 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 ว้าย ปะไรอะ วันนี้สาวงามมาลงมาเล่นนำป้า นำป้ามุน ป้ามุน
เอาเลขมา
ป้ามุนสีขาวให้บ่วันนี้ มาลงเอาข้าวบ่ ลงมาเอาข้าวบ่ลูก
ลงมาเอา
โอ้ ข้าวกินเพิ่นเบิดบ่ ตอนนี้ป้ามุนกำลังสีให้อยู่ว่าซั่น ไปเอาเลขของสีน้ำเปล่าไป ไปเอาเลขของสีน้ำเปล่าเลยเด้อ เออ ไปไหน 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 ไปเอาเลขของสีน้ำเปล่าเด้อ ป้ามุนเอ้ย เลขของสีเจ้าเลขหยัง เพิ่นนอนเด็กกันน้อง ใช่ ไปจูงมือป้าไปได้วันนี้ ไปใช้บัตร เอา เอา เบิ่งป้านี่ก่อน ป้าปรับหน้ากล้องก่อน ใช่ลูก เอายัง ฮะ ใช่เนาะ
ว่าเดี๋ยวบ่
ยังก็
วิตามินนั่น
เทิงกันเด้
วิตามินอันนี้บ่
แม่น แบบเก่ามาแล้วเช้าเนี่ยฮะ บ่ได้เอา เพราะว่าตัวนี้ทันได้เบิด อะไรกันเดียวกันหั่นละ แต่มันเป็นโสมใหม่ซื่อๆ ตึงๆ บำรุงเราแน่ ลงมาเด้อลูกแน่ บำรุงเราแน่
โอ้ย ลงมาทางใด
นั่นแหละ
โอ้ย
นานๆทีบำรุงได้กันนะ
มันถามว่าเพิ่นแล้วนั่น
มันสิทางน้ำเลยวะนะ
มาลงดูๆแน่ บำรุงคนเฒ่า มันอมกันบูดหน้านาง
เออ มาลูกมา ให้ป้ามา ได้ ลงมาดินเฒ่าบ่ลูก ดินน้ำเฒ่าบ่ เออ
คือจ่ายยังลูก คือจ่ายยัง จ่ายป้าลุงยังลูก
อากาศเย็นๆ เมื่อคืนนี่หนาวแฮงเนาะ เมื่อคืนนี่
หนาว
เย็น ใช่ปะ เย็น ให้กูเหลือสาม
แบบนี้ 11,000 แบบนี้เนาะ
11,000 แบบนั้นนะ เขียนไว้นำฝาเบิด
ดีๆนะ คนมาซื้อกูก็บ่จะเปิด
เอามาไป เอื้อยเขียนเบิดบ่แห้งแหละ
เบิดกันเลยดี
เด้ นี่กะ 29,000 นี่กะ 29 แผงหนึ่ง นี่กะ 50 วันในตู้ก็มาเขียนเบิดอยู่
เขียนเบิดอยู่ ราคาของกะ ไปลงแต่ละเทื่อก็ขึ้นแต่เลยได้ของกะ มีแต่ขึ้น มีแต่ขึ้นไปหน้า บ่ลง
มันจะเงินแล้วขึ้น ขึ้น ขึ้นอยู่
โอ้ ย่างไปแต่พอ เอาอย่างนี้เนาะ
เอาอะไรลูก เอาอะไร
เอาอะไรนี่
เอาแต่มันเย็น เอาว่า
เครื่องดื่ม เครื่องดื่มมาเมื่อเช้านี่เครื่องดื่ม
บ่เอานั่นน่ะ บ่น้อยซื้อมาเด้อ ตัวนั้นน่ะ 20 โล ดิโดนั่นแกรมนะ
มีดิโดอยู่ไหน ดิโดก็มีอยู่ เบิ่งหาเบอร์ป้า เบอร์น้ำแข็งได้บ่ฮะ ยังบ่ได้ส่องเบิ่งเลยแหละ
ได้แล้ว
เย้ แข็งแล้ว เออ โอ้ บัดเท่านั้นแหละ
เอาไปเลยค่ะ ตัวนั้นมาแก้ที่ล่ะ
ฮะ อ๋อ นั่นน่ะ ใช่ลูก เอาตัวไหน
เพื่อไปกินนี่เลย
เด้ มีอยู่เนาะ
เอาเหรอ ได้กินพุ่นนะ
เอาให้แม่โจม ให้แม่โจม โจมแน่แม่ เพิ่นจะเอาหยัง ฮะ ดิโดแข็งก็มีเด้อ ดิโดแช่แข็งก็มี เอาอะไรลูก โอ้ เอาโค้กบ่ลูกบ่
ช่างโค้ก
โค้กบ่ ไอ้ช็อกโกแลต
ติมแน่
ติม
บ่นะ ช็อกโกแลต มันจืด มันสิเปื่อย มันกินหน่อยนะ
<laughs> บ่เอายอม
เอาตัวนี้บ่ เอาโดบ่
<laughs> บ่มัก
เอาตัวน้อยๆนี่บ่
<laughs> ว้าว อ่ะ สรุปแล้ว สรุปได้แล้ว ได้ ได้ ได้
เอายาหม่อง
เอาแม่ยาหม่องก็ได้ ซื้อมาสำหรับไอ้คนกำลังเมื่อย กำลังแบบหายใจผืดๆ มอง
อยากได้ตัวนี้ บ่อยากได้สีเหลือง
เอาเลือกด้วยนะ เอา
สิเมื่อสิซื้ออันนี้
เออ หลังแน่ ถามเพลงไปจุดธูปเด้อพ่อด้าน
อยู่ เอ้ย กะไพ เออ ซื้อเด้อ
โอ้ย ซื้ออย่างนี้พุ่นน่ะ ซื้อเลยบ่ ในกระเป๋าเฮายังอยู่
บ่ กินบ่ได้
ไปค่ะ ไปแล้ว 16,000 เด้อเจ้ามื้อนี้
เออ 16 ดอก
หาไอ้นับหนี้เพิ่นไว้เลย โอ้ เราลืม
อย่ามันเปื้อนเลยลูกเอ้ย อย่ากัดน้ำดานบ่
กัดงอกแล้วเนาะ
จับ อ้าว อย่าให้น้องเลยมึงแน่ น้องกินนะ ไม่คุณแบบปะ
จ้ะเนาะ มันลมให้พี่น้อง ไอ้ขานี่ก็เลยบ่ได้อันนี้ บ่ได้อันนี้ มีแต่ขี้ฝุ่นน่ะ สิเช็ดดุนใส่หัวคนแหละ เบิ่งถ้าเพลงอันจุดธูปกันได้ลูกแป๊บหนึ่ง โอ้ยเนาะ บ่งกันโดดลงใส่หัวดีกว่า ต้นไม้เก่าแก่ <laughs> มาด้วย นี่จักเหรอ อันเลขอันนี้จ้ะ
จังว่าเนี่ย มันสิตรงกันบ่
11 นี่จ้ะ อย่าไป อย่าไป เพิ่นสิเอาหวย <laughs> ลุก ยักมึง
มาขออีกได้ ให้ตรงกันได้มื้อนี้ได้ ให้ออกให้ไล่ได้ ให้มันเข็ดมันคิ้วได้ เจ้าที่เจ้าทานนางธรณีเอ้ย ข้ามาขอโชคขอลาภ ขอเงินขอคำ ขอนางธรณีเทพบุตรเทวดา พญาอินทร์พญาพรหม ให้มันเข็ดมันคิ้ว เลขลาว เลขลาว เลขลาว
เลขลาว เลขลาว นี่แหละ เลขกันนี่แหละ 11 91 นี่แหละ <laughs> 59 เหรอ 9 ยังก็ 111 551 ใช่บ่ 91 ใช่บ่ เลขมานะ
โดย
โอ้ แต่ว่าตอนนี้ได้แค่ ฮะ
เออ ตรงนี้มาขออีกแล้ว ต้นไม้เนี่ย นางธรณีเนี่ย
เอาเข็มยิบมาใส่น้องเลย
ตรงๆ ข้าขอโชคขอลาภ ขอเงินขอคำนำเจ้าที่เจ้าทาน สาธุ ขอให้ข้าวิดหนี้วิดสินเถิด จัง
ชีวิตจักเทื่อแหละ สร้างเยอะตลอด เนาะ
มา ได้สิมาเบิ่ง
วิดตัวนี้มาสร้างตัวนี้วิดเทื่อเลยว่ะ
จังหวะเนี่ย
นั่งเบิ่งบ่ได้บ่
โอ้ย ไป ไป ไป
เออ เพิ่นสิมาบ่ เออ ว่าแต่เพิ่นสิลงมา บ่จักเลขสิออกแล้ว นอนกองเข่งอยู่น่ะ <laughs> เลขสิออกนำสัตว์สี่ตีน นอนกองเข่งอยู่
ได้จะเอาอันนี้แล้ว เอาไม้แล้ว น้ำไม้แล้วข้างบนแล้วมัน
แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่ ฮะ เลขออกนะ บอกสาวเพลงแน่ สาวเพลงชีวิตหนี้วิตสินว่าซั่น เลขหยังลูก ยกมือขึ้น คนใดสิบอกเลขเร็วๆ เอาหลอมบ่ลูก เลขหยังลูกล่ะ เลขหยัง <laughs> กินอย่างเดียว อ่ะ ป้อนกันป้อน อ้าว <laughs> น้องอ้าปากเอา โดย โอ้ อ่ะ
ยันครบมือกันนี่
เอา เอา เอา
หยับเขา หยับเขา ให้น้องกินนั่นแน่ลูก ให้น้องกินนั่นแน่
หัว หัวข้าหัว เว้ยเนาะ
เบิ่ง เบิ่งแม่ให้น้องนะ เบิ่งแม่จะก้มนะ
มันเป็นหวัดอยู่เลย
ไว้ ไว้สิเป็นหยังน่ะ กินได้
เป็นหวัดกันเนาะ เป็นหวัดบ่ให้กินก็ชอบอยู่น่ะ
พ่อบ่อยน่ะ หืม
นั่นน่ะ
ยังบ่ยากบ่ขอเรียก
ยังจุดอยู่น่ะ จุดอ่ะ ขอให้มีแปดเหรอ
บ้า
สงสัย สงสัยมา 86 แล้วเนาะ
มื้อแน่เขาเอาน้ำหวานป้อนลูก
เอา เอาซื่อๆ เอา
โอ้ย อย่าถือกับใจนี่ป้าลูก
ไอ้จ้ะ ใส่ป้าเลยบ่ อันนั้นหนึ่งมันออกคาตู้นะ
เออ
นั่นก็ให้ป้า
ลูกถ้าเขาจะเกลือในร้านก็ลบโลด
โอ้ย อย่านบ อย่า
อ่อน
คำคูณ
อันหลอกเลย ไอ้ร้านหนึ่งนะ
สาม สี่ ห้า หก
กันมา
แปด เก้า 10 อ่ะ ยังเท่าไหร่บัดนี้
ยัง 85 ยาแล้ว
บ่ได้บ่ยาแล้ว ของค้าของขาย
ยัง 85 ยา
ยัง 80
เออ 85
ยังล้านห้าบ่
ยัง 85,000 กีบ
โอ้
หมายมัน กำไรมัน
กำไรเพิ่น
เออ กำไร
จบได้บาดนี้
ก็ยังบ่จุบ ยัง 85 ได้จังได๋
เอาถึง
พังกว่า
เอาเอง
จะส่ง
เฮ้ย ตอนนี้เจ้าบ่อยากให้ทอนกันเหลือ 80 เหลือ 80 อันนี้ซาวเลย
ทอนก่อนนะเด้มา
ทอนก่อนดิ
ทอนยัง
เอา เออ เอาขนมเพิ่ม <laughs> เช้ามาดิ
4,000 กีบ เป็นหนี้เจ้า 16
เอ้ย ยาแล้ว
ตัวนี้มา 4,000 กีบ
เออ 5,000
เฮ็ด เฮ็ดบ่หลังก็จะ
คนรถหันเจ้า 20,000 เลย
เอาลูกมา ตัวนี้
ให้ว่านี่ก็ลงไปเอาเครื่องกันเด้นี่น่ะ นี่น่ะ ไปเอาเสื้อมาน่ะ
เกลือ
เสือ เสือ
เก้านี่เด้
ว่าเกลือ
บดสีด้านปลาย ลงเครื่องเช้านี้ก็ได้ เกือบห้า โอ้ บ่เกือบได้นะ เหลือแสนเดียวนึง บ่ 5 ล้านซะ ลงมาเช้า
เงินได้ กูก็กูห้าหัวมึงได้ยังไง ห้าแล้ว ก็อย่างนี้เนี่ย
นั่นน่ะ นั่นน่ะ ทั้งกินทั้งกิน
นำ ให้ลูกกิน
เอา อยากแกะซื่อได้
กินนี่
เอาแกะซื่อๆ น่ะ
เอ้ย กินแบบนี้เจ้า
อาจจะกินนี่แล้ว
โอ้ย สมัยเฮานั่นก็มักแท้ๆ ขนมเส้นนี่น่ะ <laughs> สิว่าเด็กน้อยเถอะ ซื้อเที่ยว ซื้อกินแต่เส้นอันนี้นะ เด็กจะได้ได้จ้ะ
10 เทื่อกะไป 10 เทื่อเอานี่เนาะ
เออ เพื่อคุณจะโตดลงมาเนาะ มันแซ่บ ขอถึงขนาดนี้เลย
แต่ว่า
ไอ้ ขอผีบ่ขอ
เป็น
ขอนางธรณี นี่เลย พญาอินทร์พญาพรหม
ถูกเป็นถูกพุ่นหักคอลงแล้วยากหมด
กับรักห้ากลายเป็นรักห้า ธูปก็ห้าดอก
ฮะ พวก
ให้มันออกมาห้าก่อน
นะโมตัสสะ
ให้มันออกมา 586 อยู่นี่ ไปซื้อรักห้า 586 568
มันออกกลับไปเลย
ข่อยซื้อกลับ มื้อนั้นน่ะ เอาไปเป็นซื้อ
แต่ว่า
แค่จานนอกก็เจ็ดก็ออกมาเจ็ดหั่น
71 ไงติ
ออกก็ซื้อกว่าหั่น 177 หั่น เมื่อคืนนี่
อ๋อ ถ้าออกตรงน่ะได้อยู่
เมื่อคืนนี่สิมีห้า
หาไง
ข่อยก็บ่มัก คืนนี้มีห้า ความพันข่อยมีน้อยหนึ่ง หากมีเจ็ด ทั้งมีให้มีเจ็ด คำว่านั่นก็บ่มีเจ็ดก็ให้มีแปด
มาแล้ว
เอาฝันยังคืนอยู่
ไปฟังคืนอยู่ ฝันแล้วไปเลี้ยงงัว
ฝันว่าไปเลี้ยงงัว
เลี้ยงงัวแล้วเขาสิจับข่อยไปฆ่า
เจ้าเราไปฆ่า
คำว่าสิฆ่าข่อย ข่อยนุ่งเสื้อก่อนเด้อ ก็มีหลานน้อยคนหนึ่ง
น้อยก็หนึ่ง
ไปเลี้ยงงัวน่ะ เฮ้ย พ่อหลานงัวอยู่ไสวะ โอ้ย อยู่พุ้น มันบ่ได้มาทางเก่าเลย
งัวก็สี่เลย มีสี่ขา
ไปทางใหม่
สี่หนึ่ง
นี่เด้อ เขาไปป้องลงมา เขาป้องงัวมาเด้อ เฮ้ย งัวอยู่นี่วะ อยู่นี่ เขาเลยสิเอาข่อยไปฆ่า คำสิฆ่าให้นุ่งเสื้อก่อน เดี๋ยวโตด
ขี้เข็บบ่
เสื้อแหละ
ขี้เข็บบ่ นุกเฮิมแล้วฝันซาเลยเราว่าขี้เข็บ ไอ้กัดมือละ
เข็บกะมันออกนั่น 60
ว่าเรื่องหวยเรื่องเหอะกันได้พี่น้อง
ไปขายว่าเรื่องหวยได้เฮ็ดได้แนววังสิวังได้เนี่ย จักคุมเฮ็ดเนี่ย มันบ่จักตั้ง
เนาะ อัน
มีรางวัลเพิ่งเนี่ย
รางวัลที่ 1 เนาะ คนถืกหลายแล้วเนาะ กินนี่ฟ้าเจ้า ลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 นะ
คำว่าข่อยโทรบอกลูกข่อยกะนั่นแหละ
รางวัลที่ 1 นะ
ข่อยซื้อตัวเดียวลูก ข่อยซื้อหลักเก้า 963
เลขหมาบ่ลูก เออ
หมาบ่
แบบนี้เลขไทยของข่อยซื้อ
หมาออกบ่ลูก
เก้า
ไหน
สุนัขนี่
หยุดเลย จะไปตามอีก จะเอาอีกนะ
จูงแขนป้า จูงแขนแม่น่ะลูก
เอาไป
เอาถุงใหญ่ค่ะบ่
เอาถุงใหญ่ ถุงใหญ่มา
เอาถุงใหญ่ไป จะได้กินหลายคน ไปลูกไป
ถุงใหญ่อุดาเด้อ ทางไหนเก่ง
เอาถุงใหญ่ ถุงใหญ่ ผู้ป้าถุงใหญ่ผู้ ถุงใหญ่ผู้ลูก เออ พี่ถุงใหญ่อยู่พี่ลูก กายมันช่างอ่ะนะ นี่ถุงใหญ่ตัวหน้านี่
เด็กมาได้เจ้า
เตะเบิ่ง พี่ลูกพี่ พี่ อยู่ โอ้ เอากาไก่เหรอบ่ พี่มาเอาถุงใหญ่ พี่ถุงใหญ่พี่แหละ เอาขาไก่บ่ นี่เลยลูก เลย เอาถุงใหญ่นี่ เออ นั่นแหละจะได้กินหลายคนไป น่ะ ปิวไปทั่วทีปขนมป้าก็ได้ ลมพัด พอแล้วบัดนี้ลูก ฮะ
จะมาตรงกันคักแท้บาดนี้
มาเลย
ออกมา 8
8
89 ยังได้เลขหนึ่ง
89
มีบ่
ตัวสาหร่ายบ่มีเลย กะละมาแบบนี้เอง
กินแบบนี้ เอาสาหร่ายแบบนี้ แต่แบบนี้
ยังมีสาหร่าย เลขหนึ่ง เอาก็มา 8 กับ 9
89
เออ วันนี้ซื้อ 86 สิเป็นหยัง
บ่มี มีเท่านี้แหละ เอามาเท่านี้ บ่ได้เอามาหลายรส
ยังสูตร
เอามาลองเบิ่งก่อนซื่อๆ มันได้ขายดีบ่สิ ได้ขายดีก็สิเอามาลุๆ อยู่ดอก
ขายดีหลายแล้ว
นั่นแหละ นานๆ ทีได้ขายขนมถุงใหญ่
พี่ว่า
เฮ้ย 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 ป้า
ไปทางเดียวนี่ โห นั่นก็ได้ 450,000
จัดการเด็กน้อยดื้อนี่ น้อยดื้อนี่ เด็กน้อยดื้อเฮ็ดหยังลูก ฮะ มันสิแตกนะลูก เก็บไว้ตัวนั้นนะ ปะ อันนี้มันแม่นได้กินลูก เก็บไว้ แม่นได้กินเด้อ ปะ โดย เอ้ย เจ้าพาน้องมาว่ะ น้องก็มาเลย ไปพาน้องไปปะ นั่น ดมเลยหั่น เออ ไปบัดนี้ปะ เย่แล้วก็มาบัดนี้ พุ่นนะ สาวชุดกระโปรงสีแดง สาวกระโปรงสีแดง ไปลูกปะ ใช่ เอาน้องก่อน พี่น้องก็มา พี่น้องก็บ่ต้องดิ้นเด้อ ตัวนั้นน้องนะ โดย ไปย่างไป <laughs> บ่เจ็บไป น้องถ้าได้จับหยังอยู่ไป มาพี่ลูก มาพี่
เฮ้ย มาแม่ลูกเอ้ย
ไป ไป มาลูกไป
มาลูกเอ้ย กินนมเด้อ
ไป แม่ฮ้องกินนมเร็วๆ หนี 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 หนี
ข่อยมาในนี่เลยเจ้า
หนี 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 ปะ ปะ เจ้าก็ย่างปะ เออ เจ้าสิเอาหยังเจ้านะ ฮะ
มื้อนี้เจ้ามาเหยียบเฮือนมื้อนี้
กาแฟ กาแฟลูก กินบ่ได้ดอกเด็กน้อยนะ เดี๋ยวป้าสิเอาให้เช็ดกระแลมใส่กาแฟดิมา ดื้อบ่ ดื้อบ่
เดี๋ยวแล้ว
ไปหาแม่ปะ ไปหาแม่ปะ ปะ ปะ งานนี้มีจอบไปพี่น้อง
แล้วอันนี้
ได้ละ
จะมันงามแท้นี่ ได้เนี่ย
895
เนี่ยนะ ข่อยขออยู่
895
ตรงเป๊ะ
แม่นบ่เบิ่ง จะเบิ่งผิดจักหาลา
895 มันใหม่
สิคุบ่ได้หั่นล่ะ
895 ได้พันยังหนาหนา เจ้าเบิ่งคักๆ เลย
เจ้าเบิ่งข่าวขายละ
บ่ค่อยมักเด้อ
โอ้ นี่เด้อ ไผสิซื้อก็ซื้อนี่นะ 895
แม่น 895
เออ
เห็นว่าคอยฮะ ตรงกับข่อยมักเด้อนะ
ตรงกับน้ำมักเลยว่าซั่น
เขาสิเอา 598 เลย เขาจะเอากลับ
กลับบ่ อยู่ข้างหลังนี่บ่น่ะ สองตัวนี่บ่ <laughs> 89 นี่ 89 เด็กควายล่ะว่าบ่ เออ
98
เลขกับนั่น
เออ เลขกระต่าย เลขแมว
ใช่คนขายเลขเหรอ
ถามหาเลขอันนี้เลย ซอยผัวหาเงินก่อน
เออ ซอยผัวหาเงินก่อน
ซอยผัวหาเงินอีกทาง แล้วแต่ความมักของไผของมันไว้พี่น้องเอ้ย เสี่ยงป่องละ 1,000 กีบ
895
เจ๊เบิ่ง
มาเบิ่ง ใช้คนขายเลขนะ ตัวนั้นนะ
มาสิดู
โทรมาไงจดเลย เอาอีหล่าจะไปใช้ลูกอีหล่าไปใช้
มันล่มได้ลูก มันล่มได้ลูกน่ะ มันล่ม มันล่ม เจ้าสิไปใช้ ฮะ ไปใช้ มา ลาป้าลุงกันมา ลาป้าลุงก่อนลูก สบายดีป้าลุงก่อน สบายดี มานี่หลานขอลาก่อนเด้อ เสียเลย
มาลงมา ลงมา ลงมา ลงมา
จักสิไปใช้ นี่ นี่นะ โอ้ย อยากเมือนำเน่เลย เน่พะนะ เดี๋ยวโทรหาป้ากันนะ ให้เน่มา มาเด้อ
ป้าซื้อข้าวให้จ้ะ
ป้าซื้อข้าวอยู่ ป้าจ้ะ โอเคเนาะ ให้พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่น้องเปลวก็สิขอลาก่อนเด้อเนาะ ขอบคุณ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่าคือเดิมเนาะ กลับมาติดตามได้รับชมช่องของแม่น้องเปลวมาตลอดเนาะ ให้พี่น้องเอ้ย เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสบายดี